ดูอากาศในเฮ้าส์ 35 องศา 36 องศา ในเฮ้าส์นะคะ เพาะได้แล้วค่ะ ผัก วันนี้อากาศร้อนนะคะ นี่ดู ดูสิคะ FC ในเฮ้าส์เรา เราก็จะดู เราจะดูแลไปเรื่อยๆ ขี้หนูสวนเริ่มขึ้นแล้วนะคะ นั่น อันนั้นขี้หนูสวนนะคะ ขี้หนูสวนเขียวๆ เม็ดเล็กๆ แล้วก็สะระแหน่ ผักแพว มันสำปะหลัง ดูหอมเรา นี่หอมแดง เหลือตั้งแต่ปีที่แล้ว เรามาใส่ไว้ในนี้ นั่นตะไคร้เอาไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวเราคงต้องจัดการมาแล้ว ของปีที่แล้วเราก็พยายามไม่ให้เสียหายค่ะ นี่ดูสิ ที่เราฝังไว้ขึ้นหมดเลย บัวหิมะ ตะไคร้ อะไรต่ออะไร เราทำแล้วเราต้องดูค่ะ ต้องพยายามมาดูบ่อยๆ ถ้าเราไม่ดูมันก็จะไม่ได้มรรคได้ผลนะคะ ดูโน่นดูนี่ ดูไป ร้อนต้องรดน้ำ อันนี้เพาะไว้ 3-4 วันแล้ว ยังไม่ขึ้น ลองดู อันนี้อะไร เขียนไว้ใต้นี่ โอ้ กะเพรา อันนี้กะเพราค่ะ อันนี้พริกเลตโตะ อันนี้พริกขาว กะเหรี่ยงขาวยาว ยังไม่ขึ้นหรอก เพาะเลย นี่เหลือพันธุ์หอมอีกหน่อย ยังไม่ได้ เดี๋ยวต้องแยกมะลิซ้อนให้เขา FC ขอแล้ว อยากได้แล้ว นี่มะลิเราเยอะแยะ เดี๋ยวเราต้องเอาออกมาทำ เพราะเขาอยากได้ โอ้ย ซาโยเตะ เสียหายหมด เอา คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะถ่ายให้ดูใหม่เรื่อยๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ